เดี๋ยวประชุมอยู่อบรมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวชุดตอนเที่ยงเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพอได้มาพักเที่ยงวันศุกร์แล้วเรามาสะดวกมาโทรมานะ
โอเค ได้ได้ได้
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ฮัลโหล
เดี๋ยว
อ่า
อ่าว่างแล้วว่างเนี่ย
อ่าอ่าพอดีว่าพอพอเห็นได้มาโพสต์อย่างนั้นปุ๊บก็เลยนึกถึงว่าที่kitaพยายามติดตามการเรียนเด็กอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าก็เลยก็เลยว่าก็อยากจะให้เชื่อมโยงไงถ้านโยบายของโรงเรียนเชื่อมโยงกับผู้ปกครองยังไงงั้นฝั่งหมู่เจ็ดkitaเป็นแกนนำไปเลยไง แทนผู้ปกครองนั้น
อืม อุปกรณ์เดี๋ยวสิบเก้าที่ที่ที่ระบุ
อ๋อทำปิดตัวkita nak nak ทะเบียนกับเด็กหมู่เจ็ดระบุว่ากี่คนจากจากทางโรงเรียนtapi อ่าkitaสำรวจดีtak apa tapi kitaแบบniไงบางครอบครัวนั้นมันมันมันเราเราเราไม่เราเพาะตีหน่อยแต่เข้าไม่ถึงไง เอาbudak yatim tu tak apa yang mai duduk mai sejik kita kita เข้าถึงหมด
เดี๋ยว ในอยู่ในว่าในว่ากลุ่มว่ากลุ่มตะลุโบะกลุ่มกลุ่มเด็กนักเรียนตะลุโบะ
อ่ากลุ่มเด็กที่ว่าอยู่หมู่เจ็ดตะลุบุนั้นที่ว่าเรียนเทศบาลหนึ่งนั้น อ่าkitaอยากจะเป็นพี่เลี้ยงไงอยากจะอยากอยากจะดูแลการเรียนเด็กแล้วก็สร้างสร้างอนาคตให้เด็กอ่ะ
เออ อืม
หมายถึงว่ากวดขันล่าบุตรอยากเป็นอะไรอยากเรียนต่อที่ไหนเราก็วางแผนล่วงหน้าให้เด็กไงก็แค่แค่ทำความดีแบบนั้นแค่นั้นเอง
ติดตามล่ะฮะติดตามล่ะ
อ่า อ๋ออยากถ้าเด็กไม่ไปโรงเรียนเราก็ติดตามเนี่ยด้วย ก็อย่างเช่นครูมีมีโครงการที่จะเยี่ยมบ้านเนี่ย
เออ ไม่ยังมีในโครงการครูเยี่ยมบ้านเด็กกันมีอยู่ใช่ไหม
อ่าเข้าใจแหละเข้าใจก็หมายถึงว่าครูอยากingin sikit lah ada kita tu.
เออเดี๋ยวโครงการที่ครูเดี๋ยวว่าดูบุ๊กมุจิไม่แน่ใจนะไม่เคยไปกัน
อ่าเพราะว่าkitaอาสาไง Supaya kita duduk pasal dengan kru ni dah lah keluar dah lah keluar ya tahu muju ada orang back you kata. ช่วยติดตามไปยโทรมาหาkitaให้ให้ตามเด็กkan
อืม
ครูว่า
อ่าฮะ
อ่า pas ni budak kita duk ติดตามแล้วนี่นี่dia naik ปหก kita tak tahu lagi kata dia ปหกทับapa.
อ๋อ
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานน่ะน่าจะไปให้ไปโรงเรียนแต่มันก็ไม่ยอมไปเพราะว่าเยอะๆอ้างkataแบบแบบแบบyang dibutir dah.
อืม malah
อืมแบบเด็กยังmalah tapi kita ตามไง kita ตามแล้วก็kitaก็ยืดยืดเยื้อกับเด็กได้ไง
อืม เออ
เด็กก็ไม่อึดอัดแบบแบบเราก็รอbolehแบบtu hang anu malahแบบtu พอเพื่อนอย่าตัวยูยูอาราฟานุสุยูอะไรอะไรแบบเนี้ยเราเราเล่นกับเด็กได้ไง
เออ อ๋อ boleh เออ boleh
อืม พอเรามาโพสแบบแบบอดีปะtu kita kalau จะได้ให้เสกไงtapiที่สำคัญที่สุดที่อยากได้ที่สุดก็คือว่าอ่าเรารวมกลุ่มปาเซียวะตาโปวิปะtu kita senda ko anu wa kata nak buat wi buat โครงการโซ besi jale wi budak lakoh boleh di papa tu eh.
เออเอาไปดูเลย
Ha, you tak payah lagi kecek ke po papa tu po lah baru dah.
Oh, papa.
อ่าผอประปาลูบุนี่lahเราก็ไปคุยกับผอว่าผอเนี่ยจะร่วมกันกับชุมชนแบบตัว
เออ
Dia banyak kira demo.
แต่ไม่แจ้งงงงแต่ไม่แจ้งบุญเหรอ
Kata dia
บุญบุญ
Bulah oh bulah soto ใช่ไหม
เออ
เออได้ได้ได้kita kita แทงทางนี้นะ
เออkecek ajaมันมันมันง่ายกว่าแต่มาเจ๊บุญหล่อluแล้วก็ ayo nak nak kum le makan wai ti ความประสงค์เงาะชุมชน
อ่าได้ได้ได้แล้วเดี๋ยวมันก็จะได้เสริมเยอะแบบเนี่ยวันก่อนที่เราถ่ายคลิปแล้วเด็กมันจะมีเด็กตัวเล็กๆที่เรียนอาฟิสที่ลากอโตนะ
เออ
แล้วมันมาสามคนมันกลับมาเอาข้าวสารที่บ้านเนี่ย Kita ก็เห็นว่าดีก็เลยไปถ่ายคลิปว่ายันอยู่ก็ตู้อยู่ก็ป้าป้าตู้กะบะวะย่อtiga
เออ
orang budak Hafiz
เออเออ
ก็คือเด็กเรานี่แหละเด็กไดโมนี่แหละเด็กอีโตนี่แหละเข้าใจไหม
เออ เออเออ
เอออาฟิสก็นั่นแหละkitaได้ภาพแล้วว่าเด็กมันรอดkitaก็แบบเออนั่นแหละเก็บไว้ก่อนไง
Itu ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันมันเว้นไว้ทำไมอ่ะ
ยกเว้นก็หมายถึงว่ายูnakวิสะดวกปะปาโยตู่อ่ะ Pas kita เคยไปประสานกับผอเก่าแล้วผอเก่าอะทำไมรู้dah
อ๋อ
kita tak adaตำแหน่งke apa apa itu
อืมพอนี่พอพอพอบุดอยกี่อันนี้
อืม อ๋อบอบสาเหตุที่เราไม่มีตำแหน่งอะไรเลยมั้งไม่ว่าจะกี่โหมึงเอามาเอ้ยกิโล
Hmm. Dah dia mau saya mau cek dengan dengan bola tu ambil tengok jalan tu ha nak boleh pergi.
อ่าเข้าท่าเข้าท่าดี
Abang lah ni lah ni bola lah ni lah ni bola ni dia pala besar ke itu.
ดีดี อ่า
Ha tak apa bola dia cek boleh tak wah kecek dengan dia dia syarat dengan dia dia, dia boleh pergi.
อืมอืมได้ได้ได้
Ha boleh pergi. Ha.
Kita เข้าไปหายอแล้วก็แล้วก็ชี้แจงนโยบายตัวอยากได้แบบนี้นะ
Ha ya itu tapi payah nak muncul apa kau ya ha? Tak luar muncul kita.
ได้ได้ได้โอเค
Boleh cuci aja lah.
อืม
Okey okey dekat ambil aja.
โอเคมาสิมาสิ
Okey okey okey.
แบบฟอร์มให้เด็กนะ เยอะที่สุด เยอะนี่ หมดตาเด็กกันไหนอ่ะ Ya, ya, baik.
ได้ได้
แหละ โยก็คือไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนโยเรียนได้แต่โยเดี๋ยวเราจะก่อนหรอก
แต่อย่าขี้เกียจ
แล้วอ่าแต่นี่เป็นไรละเดี๋ยวค่อยดีขึ้นละอย่าพัฒนาดีขึ้นนะจะให้จบมหกละนะพอมหนึ่งตู้nak pergi hafiz fikir eh
คุณครูอ่าอยู่เสนออย่างนี้
ว่า
อ่าจะไปอาฟริกก็ไม่เป็นไรเห็นด้วย
อ่าอ่า
แต่ว่าให้ให้ไปสอบสาธิต
ada
เพื่อเป็นประสบการณ์ให้เด็กว่าการสอบสาสอบเข้าสาธิตแบบไหน
อืม
หยุดอยู่วางวางพื้นฐานให้เนี่ยเนี่ยเด็กป .หก เนี่ย
เออ
อยู่จะติดตามแล้วก็จะให้ไปสอบสาธิตเพื่อเพื่อสร้างประสบการณ์ให้เด็ก เพราะว่ายูยูถือว่ายูอ่ะเคยไปสอบสาธิตแต่ไม่ติดไงแต่พื้นฐานตรงนั้นมันทำให้ระบบ
อืม
ออกมาพัฒนาขึ้นไง
อืม
Kitaเป็นเป็นเกณฑ์ไง tak say tak say ngaji สาธิต apa tapi gisok ah gisok baik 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 ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราว่าเด็กความสามารถนะยังอ่านหนังสือครูว่ามันเสียเวลาที่จะไปและอย่างหนึ่งเสียค่า จ่ายค่านั่นเปล่าๆ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอเคครูว่าให้จะทำตัวให้ดีที่สุดเรียนแล้วก็ต่อมหนึ่งแล้วเข้าไปต่อยอดของมสี่ดีที่สุด
อ๋ออินชาอัลลอฮ์
ครูว่าแบบนั้นดีกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเด็กไม่ได้ไม่ใช่ว่าครูจะดูถูกนะความรู้เด็กยังไม่ถึง
อ่าเออได้ได้ อ่า เยอะเยอะ อ่าขั้นพื้นฐานเนี่ยอ่า
อ่าเพราะว่าโยอยู่ในระดับที่ปานกลางเท่านั้นเอง
เออได้ได้เราไปไปไปฟิตตอนมสี่
อ่ายอ ฟิตมสี่ดีกว่าปหนึ่งสองสามยังงานดีให้ขยันเรียนอย่าอย่าเก็บอ่าครูแต่แบบนั้นไม่หรอกไม่จำเป็นต้องไปว่าต้องไปสอบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอานี่ถ้าจะเอาแน่นะม
ได้ได้ เยอะเยอะ อืมอืม อืมอืม อืม
หนึ่งไปลองของทอนหนึ่งพอเพราะตอนเพราะตอนนี้มหนึ่งเราจะแยกเป็นเด็กเก่งกับเด็กไม่เก่งเด็กเก่งก็คือเราเราปีนี้ปีแรกที่เปิด
อ่า
ไอ เอส พี ถ้าเด็กเก่งจริงให้ได้ของทอนหนึ่ง
อ๋ออินชาอัลลอฮ์อ่า เออเออได้เข้าใจเข้าใจ
เราไม่ต้องไปถึงสาธิต
เยอะเยอะเยอะ
พอได้ทอนหนึ่งแล้วเพราะมันอันนี้จะเป็นตัวที่ว่าเด็กต้องหนักนะ
อ่าอ่า
ปีนี้ที่เด็กหนักงานจีก็คือมากกว่ามหนึ่งอีกห้องหนึ่ง
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ
แล้วก็เพื่อจะต่อยอดเด็ก
อ่า
จะไปมสี่แต่พี่ถ้าเด็กสอบไม่ได้ก็ต้องไปอีกห้องหนึ่ง
อืม เข้าใจเข้าใจ
อ่าเพราะฉะนั้นพยายามได้ตรงนี้ก็พอเพราะมันฟรีทุกอย่าง
เออ ฟรีทุกอย่างได้ยินไหมฟรีทุกอย่าง
อ่าแต่ อ่ามันฟรีทุกอย่าง อ่านะ
อ่าตัว
อ่าเฮ้ยโย kalau
ยดได้ยดได้เราเสียดายตรงนี้
eh ya boleh
ยดได้ไงยดเก่งไง
yo balah yo balah
เข้าใจไหมคนเก่ง
นะ tak apa apa ไม่ดีนะอย่าปรับตัวเอง
เข้าใจไหมเราเก่งอ่ะ อ่าไปอันนี้ก็เก่งเหมือนกันคุณครูไปเรียนเป็นยังไงบ้างนี่
Kan jangan anjing ah.
อย่าเก่ง
Ada. ไหนก็อ่า อะไร แค่ลูกแค่ลูกแบ่งสอง อ่า โอเคนะ โอเค เอาไม่รู้เลยโอเค
อ๋อนี่กาโกะยอนี่
โอเคไม่เป็นไรโอเค
เฮงเนี่ยพี่สาวยอ
เอ๊ะ
นี่ดูโอเคนี่
อะไรอย่างนั้น
อ๋อ แล้ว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 เราพศเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุสิบเจ็ด
สิบเจ็ดอีกปีหนึ่งเลือกตั้งได้แต่พี่สาวเลือกตั้งได้แล้ว
แล้วก็ยังซียังไงนะยังซีได้ไหม
วาระหน้าเลือกเวยูนี่ลงอบต
อืมapa tak apa เดี๋ยวค่อยวาง โอเคโอเคโอเค โอเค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 มานะโอเคโอเคใส่กล่อง โอเคนะโอเคนะใส่กล่อง
Itu tadika ไปเรียน tadika ต่อเลยไหม Malah lah.
กระเป๋าครู mana ni
Apa?
กระเป๋าครูอะ
กระเป๋าครู
Mana kau pergi ni mana kau
นี่นี่บนบนบนแคร่
Oh, นั่นแหละลูกตา ambil sana. Ambil kau ni lupa bu.
อ่ามุฮัฟฟานซอย lagi.
Ah, mau apa lagi? เห็นนะโอเคไปไป
เดินไปก็ได้คุณครูตัวนี้
อ่าเป็นไร
ใกล้นี่
ยายก็ได้จากเดียว
อ่าเกี่ยวมือตัวป่ะ
ก็จบอ่าอ่าโรงเรียนราชการเลยเหรอเนี่ยฟังไปฟัง
อ่า
อ่ะโอเคโอเค
ดูจะตามพี่สาวไปเที่ยวอะ จะสนิทกับพี่สาวเลย
คนไหน
นั่นแหละไอ้ไอ้อาราฟัตนั่นแหละ
เออปวดดิ
ปะ
โอ้ไปอุบลmana you?
มัวอยู่อยู่อาปากซอย
Oh, Assalamualaikum. Ah, mari dok. ปีที่สอง
มาก็คือ
นะ
เยี่ยมอ่ะ
อ่ามาเยี่ยมมาทำถามข่าวๆว่าจะอะไรยังไงไปเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวทุกครูค่อยส่งให้เด็กแล้วก็ไปเขียนในนั้นในแบบฟอร์มอย่างดอกครูจะอยากทีเดียวครูจะเวียนโซทุกคน ตอนนี้คือเอาภาพก่อน เอาภาพที่มาเยี่ยมเยียนจริง มาดูแลจริงนะบอกโยมเพราะนี่งานจีบุญเลยส่วนนิดหน่อย
อยู่ว่า
ส่วนโยตะปมธรรมดาของเด็กส่วนของโยไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่เกเร
เกเรนะส่วนธรรมดา
ไม่ใช่เกเร buah biasa อืม
บัวบัวธรรมดาตาปมลายโยเขาtu tu nak wiju di pondok dah kan.
โยโยฉลาดกว่าเพื่อนเนี่ยในบรรดารุ่นโย
Ah ha ha. Bukan mana aku siap baju dah. Jadi apa?
อย่าอย่าได้ได้
Wela.
เดี๋ยวก่อน
Tak naik tak apa. ไปเนี่ยเนี่ย apa ให้ดูตัวบ้านทางไหนดิ
อ่าได้ได้เห็น
อ่าให้ขาด้วยนะอย่า
Satu, dua, tiga. Ya. เดี๋ยวขอในขวางเผื่อไปตัดต่อ
โอเค
โอเค
โอเค Tu duduk apa ni?
Cepat lah duduk tidur ni.
Eh, oh, ada ความดัน
Hmm, baru naik ke tu puluh.
Ah, tak boleh tu. Tu tu. Oh, oh tinggi tu.
Baru naik satu, satu. Lagi lah okey, kita makan kang pun.
Oh. Oh, tak boleh อาหารทะเล
Hmm,
อาหารทะเล
เอาไปต่อนาฬิกาได้เลย
อ่ะไปที่กาฟานไป
เสร็จแล้ว
อ่าไป
เดี๋ยวค่อยเอาเอกสารมาให้คุณแม่เซ็น
อ่า รายละเอียดada kau ni tiga way
อืม
Ya, tak tu, tak, tak.
Ah, sudah lah siap dah ya. Aku nak pergi kok nu kok tu kok tu tu kok kata. Ini ik lah. ทางโซนนู้นเลยเดี๋ยวกูไปเลย
Sekarang tu.
Kenaไปแค่แค่นี้kok pujuk kok ni tak dapat lagi pujuk. Kok tangkus sikit ah. Janji.
Ibu bukan siap dah lah ayo. Kalau ทำงานไปอยู่ที่เด็กอีกไอ้ที่ก็ได้มีปัญหาอีกครู
ได้ได้ได้ อ่า
Ambil พวกไกลๆนี่จะมาเสาร์อาทิตย์ หมอนุ่นก็เอาครูก็เก็บแค่นี้เองเก็บในช่วงเที่ยง
ไม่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 เพราะอะไรอยู่เข้าใจเพราะว่าพี่สาวสอนตะลูโบ
อื
แล้วก็สุริยานียูซุฟอันก็เลยรู้ว่าเยี่ยมบ้านอะไรแบบไหนอยู่ว่าเป็นคนจัดรูปจัดอะไร
ม อืม
ให้อะไรเงี้ย
Ya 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 ya.
อะไร
Apa?
Terima kasih kurang.
Gapo yang panggil kalau
Kalau buat dia naik.
Nek non ni mari dek nung
Ah ya no.
itu kru ton nung mari tengok rumah dak kolah nak nak witun nah. Nak wi itu tun budak ada ada itu ah. Ah, budak susah ah. Cuba saya sebanding ah. Siap lah dah tiga hari ni.
Ini susah lah ni.
Tu lah nak Ibrahim tu, Arafat tu.
Oh, berapa?
Arafat lepas tu cucu beleh.
Ah,
Cucu beleh.
dia tak susah lah ni.
Eh?
Boleh tak susah lah ni.
Dok dia masuk dah susah.
Susah apa?
Dia masuk dah susah lah yang dia makna tu dalam ramai-ramai.
Saya ramai sendiri je. <laughs> Mak buat kakak belakang.
Dok ah dia baik ni, dia sebilik-sebilik tu. Sebilik bukan sistem sekolah eh. Eh.
Eh, tak.
Lah bilik ak kru ni ya.
Hmm.
Eh, dia masuk dah susah eh.
Ah, ya.
Ha. Jadi bahaya ke?
Ya, kalau lagu tu tak ada apa kalau
Ha, sampai mari tu nak pergi boleh orang budak kat kita.
kalau kalau kira susah, susah itu ada lagi.
Ha, mana susah saya kita?
Susah.
Ha.
Kalau kira susah ni susah yang atas ni.
Dia.
Hak rumah latih ni.
Dia ngaji mana?
Tahu tak ni?
Pak apa?
Tengok buat apa?
Ha, itu baik ni. Ambil dia tu mari. Dah nak nak sampak dia kata.
Kakak, kakak dia.
Eh?
Kakak dia.
Gapo?
Kalau ni kakak dia, mak dia lah pakai sebelah.
Tak bukan.
Ha?
Kita nak tahu atau dia duduk pak wapo tak wapo keru nama gapo.
Ah. Anu dah dia ni.
Faham ke nak kita cari nak nak cari keru eh.
Nama dia.
Faham ke nak tahu atau keru yang nama gapo yang ya, ha, kita pasal kena.
Mana ya?
Faham ke?
Wah. Oh, sawah.
Buat pihak keru nak air rumah kita nak bawa air ya.
Awah. Ah, tu dah. Kita tanya dia.
Mana? Dia ni, hak ni.
Yana duk, oh, Yana duk mana? Dia rumah ke? Ya, Yana duk tadika.
เดี๋ยว เราเราเรียน
Banyak nama, banyak nama mati sana.
Turun mari boleh tak? Turun mari.
Tunggu ni, tunggu.
Ah, turun mari bawah.
Tak dia.
Mana kak kak hak เรียนทอนหนึ่งอ่ะเราเรียนทอนหนึ่งกี่คน ตัวตัว Mana อีกคนหนึ่งอ่ะ
เรียนตาดิกา
อ่านี่อ๋อเรียนตาดิกาเดี๋ยวก่อนแบบนี้แนะนำไปอยู่ก่อนว่าเราเรียนทอนหนึ่งปอะไร
ปสอง
ปสองคุณครูชื่ออะไร
ครูรอ
ครูรอปสองทับอะไร
ทับสอง
ทับสองแล้วหนูชื่อเด็กหญิงอะไรแนะนำหน่อยนามสกุลอะไร
มะซาลวามะ
เอาเอาเอาชัดๆหน่อยเด็กหญิง
เด็กหญิงซาลวามะ
ซัลวานามสกุลมะเด็กหญิงซัลวามะอยู่ชั้นปสองทับ
สอง
ทับสองครูชื่อ
ครูรอ
ครูรอแล้วพี่สาวแล้วเราเรียนเก่งวิชาอะไร
ภาษาไทย
ภาษาไทยแล้วแล้วพี่สาวอ่ะพี่สาวไปเรียนตาดิกาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่อยไปหาพี่สาวที่โรงเรียนตาดิกานะ อ่าแล้วจะจะฝากบอกอะไรบ้างกับครูรอ ครูรอใจดีไหม
ใจร้ายนิดนึง
ใจร้ายนิดนึงใจร้ายแบบไหน
ถ้าเด็กดื้อครูเราจะตีกับไม้
อ๋อเขาเรียกไม่เขาไม่เรียกใจร้ายเขาเรียกใจดีเพราะคุณครูคุณคุณครูตีเฉพาะเด็กดื้อแล้วเราดื้อไหมเราไม่ดื้อ ถ้าเราไม่ดื้อคุณครูตีไหม อ่าไม่ตีคุณครูใจดีเขาเรียกคุณครูคุณครูจะตีเฉพาะนักเรียนที่
ดื้อ
ดื้อเท่านั้นใช่ไหมพอเราไม่ดื้อคุณครูก็ไม่ตีใช่ไหมอ่าคุณครูใจดีไม่ใช่คุณครูใจร้าย แต่ว่าถ้าเราดื้อคุณครูก็จะตีใช่ไหมอ่าเอาไปมาสิเดี๋ยวไปจะไปประสานกับคุณครูนะและจะให้คุณครูมาเยี่ยมที่บ้านนะเราไม่สบายเหรอ ไม่สบายเป็นยังไงบ้าง
ตัวร้อน
ตัวร้อนไม่สบายกินยายังลูก
กินแล้ว
กินแล้วอ่าถ้างั้นไปไปนอนพักผ่อนนะอย่าอย่าสลามอะลัยกุม ตอบแล้ววะอะลัยกุมสลาม
อะไรก็ไม่ทราบ
เย่ Sore sore.
Itu lu.
Sampai dah maring.
Dok dok. Mula mula.
Lalu, nak biar turut.
Hai.
Ah.
Siap
Banyak nama แนะนำตัวก่อน
ผมชื่อมุซัมบินอาเซ
อ่า
อ่า
ชั้นป สามทับสอง
อ่ะสวัสดีอาเม
อ่า เรียนโรงเรียนอะไรวิทยปัตตานีวิทยาครับปะ
พัฒนาอิสลาม
เรียนโรงเรียนพัฒนาอิสลาม
อ่า อยู่ป
สามทับสอง
อ่า lepas tu เก่งเรื่องอะไรเขาอยาก อ่าจบอ่า itu pula.
Kita tahu lah.
อัสสลามุอะลัยกุม
อ่าชื่ออะไร
ชื่อนิรมาดานิฮะ
เรียนที่ไหน
เรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
อ่า แล้วก็เก่งเรื่องอะไร วิชาอะไร
เก่งเก่งเรื่องของวิชา
Ha sabri apa? Okey, apa? Mana
วิชาก่อน เอาวิชาก่อน
วิชาพละ
วิชาพละ
Sabadi.
แล้วเก่งวิชา พละ
We we got to got yo, we
แล้วเป็นนักกีฬาอะไร
เป็น นักกีฬาประจักษ์
We bola ni.
ประจักษ์ศิลป์แล้วเคยได้รางวัลอะไร
We bola kok yo banyak.
บ้าง
We kok kono tu.
เงิน
เงิน
เหรียญถ้วย
เรียนได้เรียนอะไรบ้าง
เหรียญทอง
เหรียญทองที่ไหน
ที่ วิทยาเขตยะลา
โอ้โห แล้วครูธรรมนูญเป็นยังไงบ้าง ฝากนี่ไปจะส่งให้ครูธรรมนูญฝากอะไรให้ครูธรรมนูญบ้าง
ฝากให้คุณธรรมนูญสุขภาพแข็งแรง
โอ้แล้วก็ ครูธรรมนูญใจดีไหม
ดีใจดีมาก
ใจดีมาก ใจดียังไง
ใจดีแบบที่สุด ใจดีแบบไม่ไม่ตีไม่ตีไม่ตีนักปัญจ
ไม่ตีนะปัญจ หมายถึงว่าใจดี
ใช่
แล้วเราเราเก่งได้วิชาจากใครจากจากจากครูคนไหนบ้าง พี่เลี้ยงคนไหนบ้าง
จากพี่เลี้ยงของ ในพวกนี้นี่ พี่เลี้ยงอยู่ม หก
มหกชื่ออะไรพี่เลี้ยงเรา
พิธานสาและ
ฟิตอ๋อฟิตฮานที่ได้เหรียญทองอ่าไอไอฉลามเกมที่ผ่านมาใช่ไหมโอ้เก่งมากฟิตฮานไปรู้จัก แต่อย่างนั้นฟิตฮานคือพี่เลี้ยงเราแล้วเราก็จะเก่งเหมือนฟิตฮานใช่ไหมแล้วเราก็จะไปที่อากีฬาเอเชียนเกมแล้วก็ต่อไปใช่ไหมในอนาคตเก่งมาก แล้วหมู่เจ็ดเรามีนักกีฬาประจักษ์ศิลป์กี่คน
หลายคน
กี่ใครบ้างแนะนำหน่อยสิ
อัฟนานอัฟนานสาเละ
อัฟนาน
อัฟนานอัฟนานตะสัตดือ
อัฟนาน นี่ด้วยเดี๋ยวสัมภาษณ์นะได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อย่าเล่นกับเราแหละ
อ๋อนี่เล่นด้วยกันหมายถึงว่าประจักษ์ศิลป์ลีลาเหรอ
ใช่ลีลา
อ๋อลีลาลีลาสามคนอ๋อนี่ด้วยเหรอ อันนี้อ๋อไม่ใช่อ๋อนี่เหรอ
สองคนเอง
อ๋อสองคนหมายถึงแล้วประจักษ์ศิลป์ลีลามันสามคนใครอีกคนนึงอ่ะ ประจักษ์ศิลป์ลีลามันสามคนใช่ไหม
หนึ่งสองคน
สองคนเองเหรอ
จากลีลาแบบ แบบเล่นแบบต่อสู้แบบหลบ
อ๋อแบบหลบไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอ่าประจักษ์ลีลาแบบขบวนท่าโอเค
ต่อสู้
ต่อสู้โอ้วันไหนเดี๋ยวพอว่างๆแสดงให้อยู่ดูได้ไหมอ่าอินชาอัลลอฮ์แล้วเราเราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
อัฟนาน satu
วิยะวิยะดี ชื่ออะไร
Satu.
ไอ้เด็กๆลูอาลูอัฟนานโตsatu เรียนปอะไรอัฟนานอัฟนานโตsatu เรียนปอะไร
ปสาม
ปสามครูประจำชั้นชื่ออะไร
ชื่อกุไซ
ครูไซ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 ใจดีครูคุณครูธรรมนูญเป็นยังไงบ้างเพื่อนไปอยู่ ครูธรรมนูญเนี่ยครูประจักษ์ศิละเราอ่ะเป็นไงบ้าง เอาฝากฝากถึงครูธรรมนูญหน่อยพูดอะไรครูธรรมนูญหน่อย
ก็ให้ดู ให้ครูธรรมนูญสุขภาพแข็งแรง
โอ้ดูบะtu Assalamualaikum lah ลาลา
Assalamualaikum บ๊ายบาย
โอเค